เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนายิกาเพ็งจำรัด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 รับหน้าที่สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ บริบทของโรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ นักเรียนโรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์มีจำนวน 128 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน 12 คนค่ะ ขออนุญาตนำเรียนถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สภาพปัญหาก็คือ เมื่อมีการเรียนการสอนใน เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสำนวนไทย นักเรียนไม่สามารถบอกความหมายของสำนวนไทยได้นะคะ ก็คือนักเรียนนั้นรู้จักเฉพาะชื่อของสำนวนไทยที่คุ้นเคย แต่ไม่สามารถบอกความหมายของสำนวนไทยได้ เช่นพูดว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน เด็กเลี้ยงแกะ นักเรียนรู้ว่านี่คือสำนวนไทย แต่ไม่สามารถบอกความหมายได้ จึงส่งผลให้นักเรียนนั้นไม่สามารถใช้สำนวนไทยได้ ใช้สำนวนไทยได้ผิดพลาด ไม่สามารถใช้สำนวนไทยให้สอดคล้องกับสถานการณ์ได้ค่ะ ดิฉันจึงได้วิเคราะห์ผู้เรียนค่ะ โดยธรรมชาติของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษานี้ เป็นนักเรียนที่ชอบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ เรียนรู้ด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะชอบการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ดิฉันจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเองจริงๆ ก็คือกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีเป้าหมายหลักก็คือ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อที่จะสามารถทำความเข้าใจความหมายของสำนวนไทย และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนั่นเองค่ะ โดยเริ่มต้นจากการปรบมือตามคำสั่ง เป็นกิจกรรม Brain Gym ค่ะ จากนั้น มีการให้นักเรียนอ่านบทอ่านที่คุณครูแต่งขึ้น โดยแฝงไปด้วยสำนวนไทยหลายสำนวน เป็นการกระตุ้นความพร้อมของสมองและความรู้สึกเชื่อมโยงว่าสำนวนไทยไม่ได้เป็นสิ่งไกลตัว แต่สำนวนไทยนั้นซ่อนอยู่ในภาษาในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนั้นก็มีการตั้งคำถามกระตุ้นความคิดของนักเรียน โดยให้นักเรียนนั้นเข้าสู่เนื้อหาเหล่านั้นด้วยตนเอง มีการใช้สื่อบัตรคำสำนวน ให้นักเรียนช่วยกันค้นหาคำจากสำนวนที่หายไป จากนั้นครูผู้สอนก็จะเข้าสู่กระบวนการเชื่อมโยงความรู้ โดยการตั้งคำถามกระตุ้นผู้เรียนว่า จากการจัดกิจกรรมการติดบัตรคำสำนวนที่หายไป นักเรียนนั้นทราบความหมายของสำนวนหรือไม่ จากนั้นหากนักเรียนไม่ทราบความหมายของสำนวนคุณครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมค่ะ และครูก็ได้เปิดสื่อ PowerPoint นะคะ เป็นสื่อ PowerPoint ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของสำนวนไทยว่าสำนวนไทยนั้นหมายถึงอะไร นอกจากนั้นนะคะยังมีภาพตัวอย่างของสำนวนไทยต่างๆ พร้อมกับภาพตัวอย่างสถานการณ์ของสำนวนไทย ที่คุณครูได้สร้างขึ้นมาจากโปรแกรม AI ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Gemini ซึ่งการสร้างภาพสำนวนมาเป็นสื่อเหล่านี้นะคะ เป็นการทำให้นักเรียนนั้นตื่นเต้นสนุกสนานนะคะ ซึ่งภาพก็จะออกมาเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็มีความน่ารักสมวัยเหมาะกับนักเรียนนั่นเองค่ะ โดยในภาพก็จะเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ทราบถึงสำนวนที่ให้มา ได้ช่วยกันเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นสำนวนที่ครบถ้วนสมบูรณ์ และฝึกการตีความหมายของสำนวน ฝึกการวิเคราะห์สถานการณ์จากภาพที่ให้มา ว่าสำนวนเหล่านั้นหมายถึงอะไร และใช้กับสถานการณ์อะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จากสื่อการนำเสนอแล้ว นักเรียนก็จะมีการทำใบงานกลุ่มนะคะ ซึ่งใบงานกลุ่มนั้นคุณครูจะออกแบบให้ใบงานนั้นเป็นกิจกรรมที่นักเรียนรู้สึกท้าทาย ก็คือใบงานสำนวนไทยไขว้ปริศนา คุณครูออกแบบตารางออกมาในรูปแบบของปริศนาอักษรไขว้นะคะ แต่จะนำสำนวนต่างๆ มาซ่อนอยู่ในตารางเหล่านั้น เพื่อจะให้ผู้เรียนนั้นได้ช่วยกันค้นหาคำตอบสร้างความสนุกสนานตื่นเต้นให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้และเรียนรู้อย่างมีความสุข นอกเหนือจากนั้นคุณครูก็มีการให้นักเรียนนำสำนวนมาเขียนลงในตาราง และหาคำตอบมาจับคู่ พร้อมกับหาสถานการณ์ที่สอดคล้องนะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้มาแล้วให้นักเรียนนั้นหาจากที่คุณครูให้มาแล้วในใบงาน มาใส่ในตารางให้ถูกต้อง จากนั้นให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นเองค่ะ และหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานรายบุคคล ซึ่งก็จะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนนั้นหาความหมายของสำนวน และใบงานที่ 2 ก็จะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนนั้นใช้สำนวนได้ถูกต้องตามสถานการณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนได้รับประสบการณ์จากทั้งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผ่านสื่อ PowerPoint ที่คุณครูนำเสนอ ผ่านการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองในการทำกิจกรรมกลุ่มแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำใบงานรายบุคคลด้วยความมั่นใจนะคะ นักเรียนก็มั่นใจในความรู้ของตนเอง แล้วก็มีทักษะกระบวนการจากการทำกิจกรรมกลุ่มมาแล้ว การทำใบงานรายบุคคลก็คือ นักเรียนก็ทำอย่างมั่นใจแล้วก็ราบรื่นนะคะสำหรับผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสำนวนไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ พบว่านักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์100%นอกจากนั้นนะคะ นักเรียนได้มีความสนุกสนานตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็มีการเสริมแรงทางบวกให้นักเรียนอยู่เสมอ นักเรียนได้เรียนรู้กับเพื่อนๆ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ นักเรียนเกิดทักษะ การเรียนรู้ครบถ้วนแล้วก็มีความมั่นใจนะคะ ส่งผลให้นักเรียนนั้นรู้ความหมายของสำนวนไทย สามารถใช้สำนวนไทยได้อย่างถูกต้อง และสอดคล้องกับสถานการณ์ นักเรียนได้ทำใบงานกลุ่มและใบงานรายบุคคลทำให้นักเรียนได้เกิดทักษะการคิด กล้าแสดงออก ได้ร่วมมือกันวางแผนการทำงาน ส่งผลให้นักเรียนนั้นเข้าใจความหมายของสำนวนไทย ใช้สำนวนไทยได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับสถานการณ์ และมีเจตคติที่ดีต่อภาษาไทยด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ